เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะผมมาครับผมรู้สึกว่า เรามาเราจะโดนด่านมาถึงตรงนี้นะมา ไม่เล่นมาหลายวันเลยนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ ผ่านแล้วจะโดนไหมนะ ใช้สูตรเดิมครับล้วง ไม่รู้ว่าจะใช้ work ไหมสูตรนี้ มาลองดูครับ ไป เจอตัวไหม โอ้ไม่เราผมน่าจะหันไปทางอื่นก็ดีแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเราได้ตัวนึงก็ถือว่าโอเค มันมันบุกล้วงบุกล้วงมันมัน ไป ล้วงต่อ ระเบิดมันลงไหนวะเนี่ย ไป โอ้ยมันลงข้างหน้า รถถังทั้งแตกเลยอะ ดีที่ผมไม่ด้อง ไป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  โอเค เพื่อระวัง โอ้เครื่องบิน ไม่มีเลือดเลยทีนี้ โอเค มาไว้ โคตรเดือด โคตรเดือด ไป มีใครไหม ข้างบนนี้ ไม่เห็นใครเลย <laughs> น่าจะบุกไปที่อื่นแล้วหมดแล้วมั้ง โอเคครับโคตรเดือด มันจะเข้า เอ ว่ะ ไป อาร์ พี จี แอบก่อน ไปทะเลหลบไป หลบเว้ย อะไรครับอะไรครับจะมาหลอกยิงเหรอ เฮ้ยมีตัวบุกว่ะ ตัวบุกเข้าว่ะ บุกเข้าว่ะ หายละ ไม่มีใครเคาะเลยวะตรงนั้น มันต้องมีคนเคาะบ้างสิ โอเคมันมีตัวดักบนหินว่ะ เราหมอชุบได้ไหมวะ ขอบคุณมากครับคุณหมอ ไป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  ไปเป็นจุดเป็นจุด ตัวแอบหมอบอยู่ริมริม โอเค จะปูควันเข้านะ ไม่แน่ใจว่าจะปูควันเข้าตรงไหน ด้านหน้า ขึ้นไป ยิงไล่ได้เลยอ่ะ คือแบบ รถถังด้วย รถถังแตกอะ ข้างหน้าเนี่ย ยิงไล่ไปก่อน โอเค โดนยึดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเอ อืม เดือดจัด โหหลังก็เข้าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ย แม่งหมอบอยู่ ไม่มีเพื่อนคอยคับรับเลยตรงนี้ น่าจะตัวยาก โอเคมันหยอดระเบิดไปนะ โอเค เอาเรื่อง โอเคขอบคุณมากคุณหมอ เดี๋ยวสุดท้ายพอดี ไป หมอไว้หมอไว้อะ แม่งเอ้ย โอเค คอยไล่ คอยไล่ก่อน คอยไล่ไป คอยไล่ก่อนเด้ ไปเซตระเบิดไป โคตรเดือด อืม โคตรเดือดอะ ผมชุบไม่ได้ครับโอ้โห ไม่น่าฝืนมาชุบเลย มันอยู่ข้างในกี่ตัวก็ไม่รู้นะ แต่เราต้องหยอดระเบิดไฟไปอ่ะ ถ้าเกิด ไฟไว้ เฮ้ย อ๋อมันขึ้นมาข้างบน เอาว่ะ เดือดจ้า โดนโดนบุกไล่ โอเค ผมไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่นะเขาเล่นกันอะ แต่ damage เล่นกันแรงมากเลยอะ โอเคครับ มันมันเยอะตรงนั้นอะ คอยกันละ พอไล่แล้วกัน ไป ใจเย็นใจเย็น รถถังอยู่นะตรงนั้น วางบังเกอร์ตรงนี้ได้ไหมวะ เอาวางบังเกอร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน สักหน่อย โอเคได้อยู่ ไล่ไปก่อน อืม มีระเบิดอะไร โอ้ย ปืนปืนกลแม่งยิง รถถังแม่งคนตีนมาก โอเค โอ้ย เดือดจัด มันจะโผล่ริมปะวะ อือหือ ที่ผมกลัวที่สุดคือมันขึ้นมาจากในนี้ ดูหน้าเนี้ย ดักไว้ก่อนแล้วกัน แน่ใจมาไหมนะ โอ้โห รถถัง ไม่มีใครยิงรถถังค้ำเลย โอเค ได้อยู่ มีคนเข้าบอกวะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวคนบุกหลังมาก โอเค เพื่อเราเล่นรถถัง โอเค ลองเช็คดู ไปไหนหมดวะ ล่าง มี sniper ด้วย ตรงนั้น โอ้ย เดือดจัด อ้าว โดนยึดสองจุดแล้วเหรอ เฮ้ย อ๋อ มัน มี sniper ใช่ป่าวะ โอเค ทีนี้เราก็ล้วง ตูดเดิมครับ เล่นปืนกลเนาะ มันๆ โอ้โห ไม่เล่นนานแล้วอ่ะ ไป ยัดรู ยัดรูแบบเดือดๆล้อมบุกเข้ามา โอเค ทำลายบังเกอร์ทิ้งไป ไม่ให้มันทำลาย ไม่ให้เปิด เดือดเดือดจัด มันเดินอยู่งั้นอะ โอเค เพื่อนระวังด้วยเด้ โอ้โหย มันมีตัวแลบนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เดือดจ้าด โอเคใจเย็นๆยังบุกเข้าไม่ได้นะตอนนี้ โอเคเพื่อนเก็บไปแล้วไป ลองไปล้วงดู โอเคไป โอ้โห เดือดจัดอือหือ โอ้โหตีลังกากัน โอ้โห ถึงกับด้องอ่ะ เพื่อเราปล่อยของครับ เอาใหม่เอาใหม่ มันเป็นมุมที่ มันเป็นมุมหน้าโดดมาก เดี๋ยวไปโดดจากบนดีไหมไปไปไป อย่างมันน่ะ อ๋อเครื่องบินเรา ข้างล่างมีตัว มีนะ ไป โอ้โห มันโคตรฟุกอ่ะ มันนอนดักไว้อยู่นี่หว่า มันนอนดักอยู่ตรงนี้นี่หว่า โอเคฟุกฟุกจัดเลยอ่ะ จังหวะดี ผมต้องผมต้องสงสัยผมต้องโดดจากข้างบนแล้วว่ะ เพื่อความมัน ไปโดดจากข้างบนไปจะเอ๋มันดีกว่า ไม่รู้จะด้องปะนะ ถ้าเราโดดจากข้างบนนะ ไป เจ็บเจ็บ เจ็บจัด โอ้โหแม่ง มันตกเนินหินน่ะ โอ้โหเขาเซ็งเลย ตกเนินหินไม่หยุดเลย โอเคมา เข้ามาเกิด ไปหยอดระเบิดเหมือนเดิม พอตกเนินหินแล้วเป้าปืนมันไม่ตรงครับ น่าเสียดาย หย่อนไป ไม่อะไม่มีตัวอยู่แล้ววะ โอ้โอ้ยแม่งมีมีตาไดเคาะ เหยียบเลยเหยียบเลย โอ้โอ้ตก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 ขึ้นไป ขึ้นไปได้ ไป อืม อือหือมีตัวล็อกข้าง ไม่เป็นไร โคตรมัน เล่นสายคอดีกว่าผมว่าแม่งรู้แหละ วิธีนี้มันทำคนมันเริ่มรู้กันมากกันแล้วตอนนี้ มา ดีขึ้นไปด้านบน damage มันแรงด้วยครับ ไปเคาะจากระยะไกลดีกว่า มีตรงไหนอีกวะ อืม โอเคระเบิดมา มีตัวเข้าอ่ะ เข้าด้านในว่ะ โอเค ดักไว้อ่ะ โอ้ยเดือดจัด เราโดนว่ะ โอเค ยังไม่เห็นตัวขึ้นนะ ด้านล่างยังไม่เห็น ยังไม่มีใครเปิดหัวเลย ไม่มีใครโผล่มาเลยเว้ย อืม อืมอย่างเดือด เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวตรงนั้นอะ ระเบิดลงไหนวะ โอ้โหมากี่ลูกวะเนี่ย เรียกไม่ถูกกันเลยทีเดียว โอ้ ใส่สุด โอ้โห น่าจะใส่เรานะอันนี้ ฝั่งเราเงียบหายเลยทีนี้ โอเค ยังไม่เห็น โอเค ขึ้นไปขึ้นไป มันค่อยดักดักกันตรงนี้ว่ะ ด้านล่างยังไม่เห็น ไปเราขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ตรงนี้ ลงของกันไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย โอเค ลูกไม่ใส่ สั่งของจากลงด้านหลังว่ะ ให้ปืนกลดีกว่าไหมเนี่ย ปืนนี้ยิงใครไม่ได้เลย โอเคลองบุก งั้นเราก็คงไม่ได้ยิงใครอ่ะ โอเค โอ้โหเต็งว่ะ โอ้โห ยังเดือด เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่งั้นเราคงไม่ได้ยิงอ่ะ โอเคได้รู้ถ้ำแล้ว แต่ขอได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ฮะ โอ้ย นึกว่าจะโดน อย่าบอกว่ามีตัวบุกอีก มันเอาแดงมาลงตรงนี้ว่ะ ไหนขอดูหน่อยเซ หย่อนไฟ โดนไหม ยังไม่เห็นนะ ลงไปด้านล่างดีกว่า ไปสไลด์ไป ไป อืม โอ้โหเดือดจัด <laughs> คงงงอ่ะโดนอะไรวะ อืม เดือดโคตร โอ้โห สุดๆ แถมยังมีมาอีกลูกนึงอีก ลงไหนไว้อีกลูกนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูด้านบนนะ ฝั่งเขาน่าจะมาลง ไป โอเคได้อยู่ ดอง <laughs> โคตรมัน ยี่สิบสองต่อสิบสองแล้วอะ <laughs> หมายแก้วระเบิด หอมเยอะกันจังวะ จะลงใครลงโดนเราไหม เราจะหงายท้องหรือไม่ มาลุ้นกัน อ๋อ ลงไอ้นี่ ลงใส่พวกเขา อืม โคตรเดือด ไป โอ้โห มีตัวดัก ไอหานี่มันดัก ไม่งั้นเราป่าได้เยอะแล้วเนี่ย เหลือแปดตัวแล้ว ผมรู้วิธีหย่อนระเบิดไฟแล้วครับ เราหย่อนให้แม่นอย่างเดียวครับ ว้าว สามตัวแล้ว เรียบร้อย อือหือจบเกม โคตรมัน <laughs> ถึงเราจะยิงได้น้อยแต่มันจริง